บริจาคตาเหรอ
อืม
เออทำไมอยู่ๆถึงมาชวนอ่ะ
ก็ตัวเองจำน้าข้างบ้านเราได้ปะที่ตาบอดอ่ะ
อืม
นั่นแหละ เขากลับมามองเห็นแล้วนะ
อ๋อ อืม
เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากระจกตามันเปลี่ยนกันได้
ก็ดีเนาะแต่ เราขอถามพ่อแม่ก่อนได้ปะ
ก็เอาสิลูก
ดีเลยงั้นเราไปทำเรื่องกันวันนี้เลย
เดี๋ยวพ่อให้แล้วคนอื่นอะ
อะไรนะ ตอนนี้เลยเหรอ แล้วเขาจะมาเอาดวงตาตอนนี้เลยปะ
ใจห่วงเดี๋ยวเอสีแชแม่
ศพไม่สวยนะเว้ยคิดดูดิแก ตายไปอ่ะเป็นผีตาโบเลยนะ
โอ้ย จะบ้ากันไปกันใหญ่แล้ว ตัวเองฟังเขานะ การบริจาคเนี่ยคือเราไปแจ้งเขาไว้ก่อน พอเราตายเขาถึงจะเอาตาเราไป แล้วเขาไม่ปล่อยให้เราตาโบหรอก ก็ยังสวยเหมือนเดิมมาแหละ แถมน่าจะดูอิ่มบุญด้วยเหอะ
แล้วเรื่องชาติหน้า
แล้วใครมันบอกกันว่าชาติหน้าจะตาบอดถ้าเกิดบริจาคตาในชาติเนี้ย
ก็แม่เขาไง
แล้วแม่ตัวเองจะรู้ได้ไงล่ะ เราว่านะ มีแต่ได้บุญได้กุศลเถอะ บริจาคด้วยกันเถอะนะ ดีกว่าตายแล้วอ่ะเผาทิ้งไปเปล่า
เขาว่าคงมีคนบริจาคเยอะอยู่แล้วมั้งตัวเอง เขาไม่บริจาคคนเดียวอะคงไม่เป็นไรมั้ง
ๆแล้วถ้าทุกคนคิดเหมือนตัวเองหมดล่ะ ตัวเองรู้หรือเปล่า ตอนเนี้ยมีคนรอรับกระจกตาเกือบหมื่นคนเลยนะ แล้วบางรายอ่ะที่เขาบริจาคไปแล้วอ่ะญาติก็ไม่ให้เอาไป เพราะความเชื่อบ้าๆแบบบ้านตัวเองอะแหละ
อ้าวนี่ว่าบ้านเขาเลยเหรอ
โหเขาขอโทษ
อืมทำไม แล้วตามที่ตัวเองบอกอ่ะคนตาบอดก็ต้องรอคนตาดีตายก่อนใช่ปะถึงจะได้กระจกตา
อืม ก็ยิ่งรอคิววันนานเข้าไปใหญ่เลย
งั้นเขาขอให้ตัวเองตายเร็วๆแล้วกันนะคิวจะได้สั้นลงไงไม่ดีเหรอ
นี่แช่งเขาเลยเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะตัวเองก็จะได้บุญได้กุศลเร็วขึ้นด้วยไงคนตาบอดจะได้กระจกตาเร็วขึ้นด้วย
อืม
โอ้ยตัวเองเขาล้อเล่นนะขอโทษนะดีกันนะ อืม เขาว่าตัวเองอ่ะบริจาคไปคนเดียวดีกว่านะเขาอะสายตาสั้นโคตรๆเลยนะเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่เกี่ยวเลย เขาอ่ะก็ตาบอดสี จะสั้นจะยาวจะเอียงอ่ะก็บริจาคได้หมดแหละ
ตัวเองทำอะไรอ่ะ
ลองดูดิ จะได้รู้ว่ามันลำบากไหม
ไม่เอาละ
ดีนะ ดูดิ ตัวเองสายตาสั้นอ่ะยังลำบากเลย แล้วคนที่เขาตาบอดอ่ะจะลำบากขนาดไหน นี่ขนาดแค่กินข้าวนะ ตัวเองสายตาสั้นอ่ะ ก็หาแว่นหาคอนแทคเลนส์มาใส่ให้มันชัดได้ แต่คนที่เขาตาบอดอ่ะต้องอยู่ในความมืดไปตลอดชีวิตเลยนะ อ่ะ อันนี้เรารวบรวมมาให้ ตัวเองลองไปอ่านดู อันนี้ใบแจ้งเจตจำนง ถ้าตัวเองต้องการจะสมัคร
ดิฉันเป็นโรคกระจกตาเสื่อม ทำให้ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจแย่มาก เป็นห่วงลูกๆว่าจะอยู่กันยังไง แต่ในที่สุดก็ได้รับการบริจาคดวงตา รู้สึกดีใจที่สุด เหมือนได้ชีวิตใหม่ ได้แสงสว่างในการดำเนินชีวิต
10 ปีก่อนเกิดอุบัติเหตุทำให้ผมมองไม่เห็น ตอนนั้นรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ คิดจะฆ่าตัวตาย แต่คุณหมอบอกว่าผมมีสิทธิ์ที่จะมองเห็นเหมือนเดิม แต่ต้องรอดวงตาอีก4 ปีถึงจะได้รับการผ่าตัด
ผมรอเปลี่ยนกระจกตามา3 ปีกว่าแล้ว มีคนกำลังรอคอยแบบผมอีกเยอะ บางคนลำบากกว่าผมอีก คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้การรอคอยของพวกเราหยุดลงก็ได้
ทราบจากสภากาชาดไทยว่า ดวงตาของลูกชายนำไปเปลี่ยนให้กับผู้ป่วยได้ถึง2 คน รู้สึกปลื้ม อิ่มใจแทนลูกมาก แม้ร่างเขาจะไร้วิญญาณแล้ว แต่ดวงตาของเขายังสามารถนำไปช่วยคนที่ยังอยู่ ให้กลับมามองเห็น ได้เห็นทุกอย่างบนโลกที่เขาอยากจะเห็น
พี่สาวสั่งเอาไว้ว่าเมื่อเขาจากไปเนี่ยให้ติดต่อกับศูนย์ดวงตา พอเขาเสียผมก็รีบติดต่อศูนย์ดวงตาตามเบอร์โทรหลังบัตรบริจาคครับ ก็รู้สึกดีมากนะครับที่ได้ทำตามความตั้งใจของพี่สาว ยิ่งได้เห็นผู้ป่วยที่เขาเปลี่ยนกระจกตาแล้วกลับมามองเห็นได้อีกครั้งเนี่ย เห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยอะครับ
เมื่อปีที่แล้วพี่ชายประสบอุบัติเหตุ จนเสียชีวิตอะค่ะ พออีกวันหนึ่งทางศูนย์ดวงตาเขาก็โทรมาบอกว่า ดวงตาของพี่ชายมีผู้ป่วยรับไปใช้แล้ว แล้วก็ใช้ได้ทั้งสองข้างเลย ก็เลย บอกกับแม่ว่า ตาของพี่ใช้ได้แล้วนะ วันหนึ่ง เราอาจจะสบตาคู่นั้นของพี่ก็ได้
กรอกแล้วเหรอ ตัวเองไม่ได้อ่านที่เขาให้ไปเหรอ
อ่านแล้ว
อ้าว แล้วทำไม
เขากรอกทางเว็บไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าตัวเอง
เอาเหรอเขาลืมไปเลยอ่ะ
ตัวเองก็ ลองบริจาคทางเว็บดูป่ะ เขาว่ามันก็สะดวกดีนะ
อืมไฮโซอ่ะ แล้วตัวเองไม่กลัวชาติหน้าเกิดมาตาบอดหรอ
อืม ชาติหน้าจะเป็นยังไงอ่ะ เขาก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆในชาติเนี้ยเราได้ช่วยคนตาบอดให้กลับมามองเห็น ได้มีชีวิตใหม่ในชาตินี้เลยไง
แสงจันทราสาดสะท้อนลงมาลักพาหัวใจไปห่าง คล้ายข้อความฝากเอาไว้ข้างทางและฉันบังเอิญเมื่อเจอแล้วดวงตานั้น ที่ชวนฝัน ไฟปรากฏอีกครั้ง คงเก็บมัน เอาไว้โดยไม่รู้ตัว คืนวันคืนละวันของเรานั้นบันทึกในแสงดาว เหตุใดผูกพันแค่ชั่วคราวฝังใจอยู่ไปชั่วกาล